สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวพลคนสกลนะครับ วันนี้บ่าวพลนะครับพามาดูนะครับ KUBOTA DC 105X นะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 4.6 ตันนะครับ เครื่องยนต์นะครับรุ่น V 3000 นะครับ V 3800 นะครับ Direct Injection นะครับเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 3,769 ซีซีนะครับ 105 แรงม้า 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ความจุของเชื้อเพลิงอยู่ที่ 105 ลิตรนะครับ หน้าปากกว้างนะครับของหัวเกี่ยวนะครับอยู่ที่2เมตร76 เซนนะครับ ความจุนะครับ ตัวอุ้มนะครับอยู่ที่ 1,400 กิโลกรัมครับ ก่อนลงงานนะครับ ดูพ่อผู้ใหญ่ก่อนนะครับกำลัง
สวัสดีครับ FC บ่าวพลคนสกลนะครับ กินข้าวนะครับ กับปลาทูตาย
กินข้าวนะครับ <laughs> ต้องเพิ่มกำลังก่อนนะครับ ก่อนทำงาน เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเดี๋ยวจะหิวนะครับ
<laughs> มากินเขาครับกินเขา
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเกี่ยวเขามาเนี่ย
ครับเดี๋ยวให้พ่อผู้ใหญ่เพื่อนทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรอดูตอน เอารถเกี่ยวข้าวนะครับ DC 105X นะครับ ขึ้น รถเทรลเลอร์นะครับคันสวยๆจอดรอทางโน้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอตัดภาพไปตอน เอารถเกี่ยวข้าวขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ครับตอนนี้นะครับ ผู้ใหญ่นะครับกำลัง เคลื่อนรถเกี่ยวนะครับ DC 105X นะครับ เตรียมที่จะขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ อยู่นะครับ ชมไปด้วยกันนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ ทีมงานนะครับรถเกี่ยวของผู้ใหญ่บ้านบ้านพังฮอนะครับ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ ใครมีงานนะครับสนใจอยากเกี่ยวข้าวนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ เอาละครับผู้ใหญ่เฉลิมนะครับกำลังขับ นะครับเจ้ารถเกี่ยวนะครับ DC 105X นะครับ ครับกำลัง นำรถเกี่ยวขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ พ่อผู้ใหญ่ขับเองนะครับวันนี้ กำลังขึ้นนะครับสวยๆเลยครับสวยๆ ชมไปด้วยกันยาวๆนะครับยาวๆ เลยไปเลย ไปเลยผ่าน ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวบางคนเข้ามาดูตรงนี้นะครับให้พ่อผู้ใหญ่ก่อนครับ พ่อ ครับ รถขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับพ่อผู้ใหญ่นะครับกำลัง
ไปคุยกัน
เอาหางขึ้นนะครับ หางขึ้นเตรียมที่จะออกลุยงานกันแล้วนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพนะครับไป ที่หน้างานกันเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็ ย้ายมาถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้นะครับเป็น พ่อผู้ใหญ่นะครับ ขับเองนะครับ กำลัง นำรถเกี่ยวนะครับ ลงจากรถเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวชมไปด้วยกันนะครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้เยอะๆด้วยนะครับ ครับผมทางรถเกี่ยวนะครับ DC 105X นะครับคูโบต้านะครับ ก็ได้มาถึงนะครับ
รถกันยังไม่ได้อันนั้นหอดน้ำมันครับท่านเด้อ
กลับมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวหยอดน้ำมันมันก่อน ก็สูงแท้
มองไหนสูงเอามองแล้วมาเลือก
ฮะเอาผมยกมาถามรถจังหน่อย สวัสดีครับนะครับ FC ตอนนี้ก็มาถึงที่เกี่ยวแล้วนะครับ มาหอนหมองเกี่ยวแล้วพี่น้อง ไล่หนึ่งครับไล่หนึ่ง วันนี้มาลองรถใหม่เพราะว่ารถยังไม่ได้เช็คได้หยังนะครับทางศูนย์เพิ่น โทรมาบอกให้แต่งแล้วก็เฮาก็เอารถมาเลยนะครับ นี่ก็สิจอด เช็คน้ำมันนะครับแล้วก็สิทดสอบระบบ กะสิลงเกี่ยวนะครับ ติดตามเบิ่งครับพี่น้องสิเป็นอย่างไร
แล้วถ้าคนสนใจครับอยากเกี่ยวข้าวอยากอะไรเบอร์โทรนะครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 0856429180 ครับผม
ผู้ใหญ่เฉลิมนะครับ
ผู้ใหญ่มันเฉลิมนะครับผม
โอเคครับ เอาละครับ FC ครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ ที่ จะทดสอบรถนะครับ DC 105X
พี่น้องมาชม
นะครับ ของคูโบต้านะครับ
เกี่ยวคูโบต้านะครับ 405X ของใหม่ครับแกะกล่องครับ รถใหม่ คนใหม่ครับ 69 cc นะครับ ให้แรงม้า 105 ที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ครับ เริ่มการเกี่ยวนะครับ สำหรับปากนะครับ กว้างที่2 เมตร 76 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักรถที่ 4 ตัน 630 กิโลกรัมนะครับ
มาดูด้วยกันนะครับ
สามารถบรรจุข้าวนะครับได้ 1,400 โลนะครับ100 กิโลกรัมนะครับ
เอาละครับ เริ่มแล้วครับ รถใหม่แกะกล่องนะครับ คนขับก็พ่อผู้ใหญ่นะครับ ใหม่ทั้งรถทั้งคนนะครับในการขับคันนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ มาชมมาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
รอนะครับ รอ งานแรก
นะครับงานแรกของปีนะครับ มาดูกันครับ ใครที่กำลังมองนะครับ เจ้ารถเกี่ยวนะครับขนาด นะครับ DC 105X นะครับ ของทางคูโบต้านะครับก็ เราดูเราชมนะครับว่า ถูกใจไหมครับ เป็นที่ต้องการหรือเปล่าตามที่นึกไว้ไหมนะครับ ก็มาชมกันครับ มาดูนะครับ มาหาหนูมาฮะ <laughs> มันขอนมาด้วย ดูนะครับ FC นะครับทางโน้นนะครับ เตรียมเลยนะครับเรือเตรียมเต็มเลยนะครับ รอดักหนูกันนะครับ ครับวันนี้ก็ แบบว่าอากาศร้อนพอสมควรนะครับ FC ครับ ดูนะครับ พี่น้องนะครับ ชาวบ้านเรานะครับก็มาให้กำลังใจกันเพียบนะครับ ดูนะครับการทำงานนะครับ คล่องตัวไหมไวไหมดีไหมนะครับ มาดูทาง ด้านหน้าของรถเกี่ยวนะครับเจ้า DC นะครับเจ้า DC 105X นะครับ ดูนะครับ การเกี่ยวนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวนะครับหมุนเลี้ยวนะครับ ว่า คล่องตัวแค่ไหนนะครับ ดูกันนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับใกล้ๆชัดๆนะครับ เอาละครับ FC ครับมาดูกันอีกมุมนะครับ ดูการทำงานกันชัดๆนะครับ ครับ พ่อแม่ๆนะครับ มาเอา ฟางข้าวรถเกี่ยวนะครับ ไว้ให้ วัวนะครับสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่ล่ะครับผมจะถาม
คันนี้บ่ครับ
ครับ
ล้านกว่าบาทนี่แหละครับ
ผ่อนเท่าไหร่
พอต้องถามเพิ่นครับถามพ่อผู้ใหญ่แล้วครับ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นนั่นเพิ่น
ผมเลยอันเอาเกี่ยวไปกายบ่ไหว
โอ้
สองส่วนได้ครึ่งเดียวครับรถใหญ่น่ะ
ครับ โอ้
มันไปดัดแปลงมันคอสั่นเด้
ครับ
ความเร็ว เมื่อว่าสั่นเข่าโค้งไปขาดเป็นห่วงไปทางไหนเหยียบโค้งไปโอ้ย อันนี้มากเราผมเนี่ย
ครับครับลองมือคันนี้ครับลองมือคันนี้ไทยบ้านเฮาไทยบ้านเฮา
นั่นละนะใกล้เนี่ยไปติดต่อได้อยู่ดอก
ครับครับ
อันนี้ผมท้อเลย
ครับแมนแมน อ๋อ
ยายเกณฑ์
ครับครับ ผมบอกผู้ใหญ่มาเลยครับรถเพื่อนเอง ครับเป็นดาวมาใหม่ๆนะครับ เอาครับ อันนี้นะครับก็ลุงเรืองนะครับเป็นไงบ้างครับ ขึ้นข้างบนสุดยอดเลยใช่ไหมครับ
ใหญ่แรงครับ
โอ้แรงสุดยอดนะครับ
DC 105X นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับ รอติดตามนะครับ DC 93 นะครับ
ครับผม
ของกอลุงเรืองนะครับ ได้เจอกันแน่ครับ
ครับผม ตามรับชมได้นะครับ ครับ การเกี่ยวนะครับ
ครับสำหรับการเกี่ยวข้าวนะครับ ครั้งแรกครับของ DC 105X ครับ ก็ ใกล้จะจบแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะนะครับ ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับ ช่องบ่าวพลคนสกลด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ บ่าวพลคนสกลนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมา อัปเดตให้ดูนะครับ ครับ FC ครับมาดูนะครับเจ้า DC 105X นะครับ กำลังจะปล่อยข้าวนะครับ มาดูการทำงานนะครับ
ว้าว มาครับผมมาดูการเดินข้าวนะครับ ใช้เวลา นานนะครับ การเดินข้าวของ คูโบต้านะครับ DC 105นะครับ เสร็จแล้วก็เดินข้าวนะครับ
ดูกันในมุมกว้างๆนะครับ ว่าจะปล่อยข้าวออกใช้เวลานานนะหรือเปล่านะครับ ว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ดูในมุมนี้บ้างนะครับ ดูนะครับว่า ไวแค่ไหนนะครับ
โอ้คนขับก็ใหม่นะครับรถก็ใหม่ เพิ่งงานแรกครับก็เลยครับผม
เป็นยังไงครับขับแล้วเข้ามือไหม
โอ้ยังตื่นเต้นอยู่ครับแต่
แล้วการทำงานครับการทำงานเป็นไงบ้างครับ
รถยังใหม่ คล่องตัวดีครับเร่งไม่ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทดลองหมดทั้ง3เกียร์นะครับมีเกียร์ low แล้วก็ medium แล้วก็ high นะครับ ก็คือใส่หมดทุกเกียร์เลย ลองดูแต่รถก็คล่องตัวดีนะครับกำลังดี
แรงไม่ตกนะครับกำลังดีครับ
ถือว่าโอเคโอเคครับโอเค โอเคมากงานแรกนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ช่องกอรุ่งเรืองครับช่องบ่าวพลคนสกลนะครับผม
ครับครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเป็นยังไงครับรถเกี่ยวแล้ว โอเคป่ะดีป่ะ พักนะแม่เนาะ เอาหมดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องบ่าวพลคนสกลด้วยนะครับ สวัสดีครับ